แนวทางการปรับเปลี่ยนวัตถุประสงค์ของการใช้งานครุภัณฑ์ สวัสดีทุกท่านนะครับ ในคลิปนี้นะครับ กรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นเนี่ยเขาได้มีหนังสือแจ้ง แนวทางการปรับเปลี่ยนวัตถุประสงค์ของการใช้งานครุภัณฑ์นะครับ ก็เป็นหนังสือว1099 ลงวันที่ 10 มีนาคม 2568 ในรายละเอียดนะครับ ตามที่กระทรวงมหาดไทยเนี่ยได้แจ้งความเห็นของคณะกรรมการวินิจฉัยปัญหาการจัดซื้อจัดจ้าง กรณีของการดัดแปลงหรือแปลสภาพประเภทครุภัณฑ์ของพัสดุ สรุปได้ว่าเนื่องจากระเบียบกระทรวงการคลังว่าด้วยการจัดซื้อจัดจ้างและการบริหารพัสดุพ.ศ. 2560 เนี่ยมิได้กำหนดนะครับมิได้กำหนดเกี่ยวกับการบริหารการใช้ประโยชน์จากทรัพย์สิน โดยกระทรวงมหาดไทยกำหนดหลักเกณฑ์เกี่ยวกับการบริหารการใช้ประโยชน์จากทรัพย์สินของหน่วย การบริหารราชการส่วนท้องถิ่น แจ้งตามหนังสือกระทรวงมหาดไทยที่ว502 ลงวันที่ 8 กุมภาพันธ์ 2554 ดังนั้นเนี่ยหากหน่วยการบริหารราชการส่วนท้องถิ่นจะปรับปรุงเปลี่ยนแปลงวัตถุประสงค์การใช้ประโยชน์จากทรัพย์สินเดิม กล่าวก็คือ ดัดแปลงลักษณะการใช้งาน ได้หรือไม่นั้น เห็นควรให้หน่วยการบริหารราชการส่วนท้องถิ่นหารือประเด็นดังกล่าวเนี่ยไปยังกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นโดยตรงความละเอียดตามหนังสือที่อ้างถึงนะครับก็คือหนังสือว6782 ลงวันที่ 11 พฤศจิกายน 2563 ซึ่งกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นได้ ซักซ้อมแนวทางการปรับเปลี่ยนวัตถุประสงค์การใช้งานครุภัณฑ์ให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นถือปฏิบัติดังนี้นะครับ 1 ก็คือ กรณีองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นมีเหตุผลความจำเป็นจะต้องปรับเปลี่ยนวัตถุประสงค์การใช้งานของครุภัณฑ์ เนื่องจากเห็นว่าจะทำให้ได้ใช้ประโยชน์จากครุภัณฑ์ดังกล่าวมากขึ้นก็ให้เป็นอำนาจอนุมัติของผู้บริหารท้องถิ่นนะครับในข้อที่1กรณีที่ท้องถิ่นมีเหตุผลความจำเป็นจะต้องเปลี่ยนแปลงวัตถุประสงค์ของการใช้งานนะครับ เนื่องจากว่า จะทำให้ได้ประโยชน์จากครุภัณฑ์ดังกล่าวมากขึ้นตรงนี้เนี่ยให้เป็นอำนาจอนุมัติของผู้บริหารท้องถิ่นได้เลยนะครับ 2. เมื่อผู้บริหารท้องถิ่นได้อนุมัติปรับเปลี่ยนวัตถุประสงค์การใช้งานครุภัณฑ์ตามข้อ 1 แล้วเนี่ย ท้องถิ่นอาจดำเนินการดัดแปลงครุภัณฑ์เพื่อประโยชน์ของทางราชการโดยวิธีการจัดทำเองหรือวิธีการจ้างตามหลักเกณฑ์และวิธีการที่กำหนดไว้ในกฎหมายว่าด้วยการจัดซื้อจัดจ้างและการบริหารพัสดุภาครัฐ ตรงนี้นะครับ ท้องถิ่นเนี่ยอาจจะดำเนินการดัดแปลงครุภัณฑ์เพื่อประโยชน์ของทางราชการ โดยวิธีจัดทำเองก็ได้นะครับหรือวิธีการจ้างตามพระราชบัญญัติการจัดซื้อจัดจ้างก็ได้นะครับ 3. การดำเนินการตามข้อ2เนี่ยให้ท้องถิ่นตั้งงบประมาณเอาไว้ในงบลงทุน ค่าครุภัณฑ์ ประเภทค่าบำรุงรักษา และปรับปรุงครุภัณฑ์ ตามหนังสือกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นที่ว 1095 ลงวันที่ 28 พฤษภาคม 2564 นะครับ เรื่องรูปแบบและการจำแนกประเภทรายรับรายจ่าย งบประมาณรายจ่ายประจำปีขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น สำหรับการเขียนรายละเอียดคำชี้แจงงบประมาณรายจ่ายเนี่ยก็ให้ถือปฏิบัติตามหนังสือกระทรวงมหาดไทย ด่วนที่สุดว 9076 ลงวันที่ 17 พฤษภาคม 2566 เรื่องกำหนดหลักเกณฑ์การเขียนรายละเอียดคำชี้แจงงบประมาณรายจ่ายขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น 4. เมื่อองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นได้ดำเนินการตามข้อ 1 และข้อ 2 แล้วให้เสนอสภาองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทราบต่อไปด้วยนะครับนะนี่ก็คือ แนวทางนะครับ แนวทางปรับเปลี่ยนวัตถุประสงค์การใช้งานครุภัณฑ์ ให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นถือปฏิบัตินะครับ ก็เป็นหนังสือของกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นที่ว 1099 ลงวันที่ 10 มีนาคม 2568 นะครับ